สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็มีข่าวดีสำหรับท่านที่ต้องการหางานนะครับ หรืออยากจะสอบเข้ารับราชการนะครับ วันนี้เนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ เขาจะมีการรับสมัครสอบโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงนี้นะครับกว่า สามพัน อัตรา เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ สำหรับในเรื่องนี้เนี่ยนะครับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาจะรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเข้ารับราชการ หรือพนักงานส่วนท้องถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งจะเข้ารับราชการในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับสำหรับตำแหน่งที่เขาประกาศรับสมัครเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยประเภทวิชาการ ยี่สิบเอ็ด ตำแหน่ง ห้าร้อยสี่สิบห้า อัตรานะครับ ประเภททั่วไป ยี่สิบห้า ตำแหน่ง สองพันแปดร้อยสิบสอง อัตรา ตำแหน่งครูผู้ช่วย ยี่สิบสอง ตำแหน่ง จำนวน หนึ่งพันหกสิบเก้า อัตรา ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เขาจะเรียกบรรจุในครั้งแรกนะครับ แล้วก็จะมีการขึ้นบัญชีไว้สำหรับตำแหน่งที่ว่างในโอกาสข้างหน้าต่อไปนะครับโดยเขาจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ประกาศรับสมัครในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะรับสมัครในระหว่างวันที่ เก้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ สำหรับในเรื่องของรายละเอียดนะครับ จะนำมาแจ้งให้ทราบ ในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าเขาลงรายละเอียดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับการสมัครสอบตรงนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องผ่านภาคกหรือ การวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานกพนะครับ ไม่ผ่านภาคกก็สามารถสมัครสอบได้นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ